สวัสดีค่ะ พี่มินค่ะ จาก mamie foto วันนี้จะมารีวิวกล้องออกใหม่ค่ะที่มีชื่อว่า yama memo ค่ะ เป็นกล้องสไตล์ cute ๆแบบญี่ปุ่นนะคะ ออกมาด้วยกัน 5 สีจ้า ไม่รอช้าค่ะ มาแกะกล่องกันเลย ทะแดน มีคู่มือแถมมาให้1เล่มนะคะ แม้ว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่อธิบายด้วยภาพค่ะ เข้าใจง่ายมากๆเลย แกะกล้องออกมาเลยจ้า ผิวจะเป็นพลาสติกลื่นๆเนียนมือนะคะ สายคล้องที่แถมมาเป็นสายผ้าค่ะ เป็นสายคล้องสำหรับคล้องมือค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการแกะสายคล้องแล้วก็เอาไปคล้องกับกล้องกันนะคะ น้องๆหลายๆคนที่ฝึกเล่นกล้องใหม่จะยังไม่ชินกับสายคล้องแบบนี้นะคะ ถ้ายังไงทำตามคลิปนี้ได้เลยจ้า โอเค พอสอดสายแล้วก็เก็บที่ตัวล็อกสายให้เรียบร้อยนะคะ คล้องมือก็แบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวเรามาเช็คชัตเตอร์กันค่ะ เปิดฝาด้านหลังเลยค่ะ ดูเฟืองตรงที่นิ้วพี่มิ้นชี้นะคะ ตรงนี้เนาะ จะใช้สำหรับการเช็คชัตเตอร์ เราจะหมุนไปทางขวาให้สุดนะคะ แล้วก็ลองกดถ่ายดู ม่านชัตเตอร์เปิดนะจ๊ะ ดูอีกที เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคะ ม่านชัตเตอร์เปิดทำงานปกตินะคะ กล้องตัวนี้ ใส่ฟิล์มก็ดันเฟืองฟิล์มขึ้นก่อนนะคะ ให้มีร่องสำหรับใส่ฟิล์มค่ะ ฟิล์มที่ใช้จะเป็นฟิล์มขนาด 135 หรือ 35 มิลนะคะ ที่หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ ใส่ตามร่องแล้วก็ดึงเนื้อฟิล์มออกมานิดนึงเพื่อพาดไปที่แกนทางขวานะคะ ตรงนี้จะเป็นเฟืองเลื่อนขึ้นชัตเตอร์ฟิล์มค่ะ ถ้าเราเลื่อน ตรงเฟืองก็จะมีเขี้ยวเล็กๆมาเกี่ยวรูหนามเตยเพื่อดึงเนื้อฟิล์มออกนะคะ หมุนไปสักนิดนึงแล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็ดันจุก ตัวกรอฟิล์มลงนะคะ ขึ้นชัตเตอร์เราก็ขึ้นเฟืองตรงนี้ค่ะ หมุนไปทางขวาให้สุดจ้ะ เป็นอย่างนี้ทุกภาพนะคะ กดถ่ายก็กดปุ่มสีดำนี้นะคะ1ที ส่วนใครถ้าถ่ายกลางคืนก็เปิดแฟลชด้วยนะคะ อย่าลืมแฟลช boost ไฟ จากถ่าน 3A 1 ก้อนค่ะ ควรเป็นถ่าน alkaline นะคะ เสร็จแล้ว ฟิล์มที่พี่มิ้น test ถ่ายนะคะ ใช้ฟิล์มหนังของ My Heart ค่ะ ISO 250 จ้ะ เป็นฟิล์มหนังนะคะ แต่ล้างออกมาโทนสวยแล้วก็เนียนมากๆค่ะ เปิดแฟลชก็แจ่มเห็นไหม นี่รีวิวที่ถ่ายเองค่ะ ใครที่ชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Channel ของ mamie foto ด้วยค่ะ